นี่พี่มาลีฉันรู้นะว่าพี่ไปไหนมา พี่ไปขอความรักจากพี่สิงห์ไพรมาใช่ไหมแต่ฉันเสียใจด้วยนะ เพราะพี่สิงห์ไพรเขาบอกว่าเขารักฉัน เขาไม่เคยรักคนพี่เลยสักนิดเดียว
บอกไว้ก่อนเลยนะอีไลอ๋อที่กูไปหาพี่สิงห์ไพรและพี่สิงห์ไพรไม่รักคนอย่างกูเนี่ยไปเพราะมึงใช่ไหมอีไล
พี่ก็รู้นี่งั้นต่อไปพี่เลิกยุ่งพี่สิงห์ไพรได้แล้ว
คนที่จะต้องยุ่งนั่นก็คือมึงอีไล
อย่าไปยอมโอ๊ย
ไปจัดการ
พี่ตบแม่
ชมการแสดงไปด้วยครับพี่น้อง เหลือครับสำหรับเดือนพฤษภาครับศรรามจะมีวันว่างอยู่2คืนครับ คืนวันที่4กับ29ครับพี่น้อง
อะไรกันเนี่ยฮะอีไรแล้วมึงจะทำไมล่ะอีไร
เฮ้ยแม่มึงอีบ้า
อีลูกเวร
แย่งผู้ชายจำแม่ไม่ได้ใช่แล้ว
มึงมองหน้าชัดๆสิว่าใครฮะ โอ้ แม่นี่หว่า
แม่มาทะเลาะกันมาแย่งสิงไพแม่
ทะเลาะกันเรื่องสิงห์ไพรอีกแล้วเหรอ
ใช่
แม่จ๋า แม่
โอ้
แม่หนูไม่ยอมด้วย
ลูกหนูของ
แม่หนูไม่ยอมด้วยนะ
โอ้ทำไมไม่ยอมล่ะลูก
แม่จ๋าหนูนั่งในห้องดีๆมาอะไรอะมาอะไรมาหาหนูอะหนูมาปั้มหนูหนูก็หนีมาหนูหนีมามันเจอมาลีเนี่ยมาลีมาปั้มหนูอีกหนูไม่ยอม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตอแหลน้อยๆแต่มันยอด อะไรของมึงเนี่ยฮะ
นี่มึงมาเรียกลูกกูอีได้ยังไงลูกกูเป็นผู้ชาย
จะเป็นผู้ชายนะ
มึงนี่แปลกเข้ามาหาก็ไม่ชอบมึงเป็นตุ๊ดปะเนี่ย
ไม่เป็น
เป็นหรือเปล่าเป็นกระเทยเป็นตุ๊ดเปล่า
ไม่เป็น
เป็นผู้ชายแท้
เออ
ผู้ชายนะ
ผู้ชาย
เออแล้วไปกูจะได้ไม่ต้องผิดหวัง
เนอะ ผิดหวังอะไรวะ
ผิดหวังว่ามึงจะเดินหลงทางผิดไงเพื่อน
นะครับ ทั้งสองคนเลยมาลีมาลัย มาหาสิงห์ไพรอยากได้สิงห์ไพรเป็นผัวครับแม่
เดี๋ยวแม่เคลียร์ให้
เคลียร์แม่
เฮ้ย มาซิอะไรมานี่สิมึงอ่ะ โอ๊ย แม่ ทำไม
ฉันอย่าหาว่าฉันอยู่เลยฉันเจ็บนะนี่ฉันโตเป็นสาวนะ ต่อหน้าผู้ชายเนี่ย
กูก็ทำให้มึงเจ็บมึงจะได้จำไงเลย
เอ้า ปะโถ
บอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าสิงห์ไพรเนี่ยมันเป็นพี่ของมึง มันเป็นพี่ชายแท้ๆให้จำใส่กะลาหัวเอาไว้
อ่ะ
เองด้วยมาเลย
แม่
เองทั้งสองคนเอง
มาลายมาเลยแม่
ทั้งสองคนนั่นแหละทั้งมาลีแล้วก็มาลัย
จ้า
จำให้ดีว่าเป็นพี่เองเองจะมาเอามันทำผัวไม่ได้
อ้าว แม่ทำไมแกพูดอย่างนี้ทำไมก็ก่อนหน้านี้แกพูดกับฉันว่าพี่สิงห์ไพรเนี่ยเขาไม่ใช่พี่ชายแท้ๆทำไมแกเลี้ยงว่าทำไมแกเลี้ยงแกไว้ทำอะไรฮะ
กูเก็บไปเอาเองไงเล่
ไอ้เฮ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวจะจำไม่ตบอีไรจะตบอีลิเนี่ย
อีเล่
แม่
มึงนี่นะ ถ้ากูรู้นะว่ามึงเกิดมาแล้วมึงจะมายืนเถียงกูแบบนี้นะกูเอาที่เท่ายัดปากตายไม่ให้มึงเกิดมาหรอก
อ้าวแม่ทำไมแกพูดอย่างนี้ล่ะแม่
ทำไม
ฮะแล้วเมื่อกี้แกบอกว่าอะไรนะ แกบอกว่า
กูจะเอาที่เท่ายัดปากมึงไง
โอ๊ ยแม่ถ้าฉันรู้นะว่าฉันน่ะจะเกิดเกาะออกจากแกนะฉันน่ะจะนอนขวางขวางทางแม่งเลย
อะไรของพี่เนี่ย
ไม่ต้องออก
แม่ครับ
ให้แม่งตายไปเลย
อย่าว่าน้องเลย
อะไรวะ
น้องยังเด็กอยู่สักวันหนึ่งถ้าน้องโต อาจจะมีความคิดที่ดีกว่านี้นะครับ
ถ้าหากว่าหนูคิดได้อย่างนั้นแม่ก็เบาใจนะลูกนะแต่หนูเนี่ยก็ต้องทำงานตั้งใจทำงานนะลูกเดี๋ยวแม่เนี่ยจะคอย
แม่
แม่จะคอยสั่งสอนว่า
อะไร แกนี่มือไม้แกเนี่ย อายเขาไม่นั่นน่ะไปจับมือถือแขนเขาตัวเป็นหนุ่มอะ
ทำไม
รู้ไหมว่าฉันหึงเนี่ย
มึงจะหึงทำไมอีลีกูเป็นแม่มัน
อะก็แม่เป็นลูกหึงแม่หมดแหละ
นี่กูจะบอกให้นะมึงไม่ต้องมาหึงไม่ต้องมาหวงกูเลย
ทำไมแม่
กูจะจับตรงไหนมันก็ได้กู ตั้งแต่เล็กจนโต
เสร็จเลยเฮ้ยแม่
ทำไม
แกไปจับอะไรนั่นน่ะ
ทำไมกูจับแล้วกูกำไว้ด้วยเนี่ย
โอ้ยแต่มือไหนจับนั่นน่ะ
นี่ไงมือนี้
ไหน
มือนี้
มือนี้ใช่ไหมแบ่งกัน
น่าเกลียดพี่มาลี
แม่
นะ
แม่แม่จับหนูมั่งดิ แม่ก็เลี้ยงหนูมาแม่
ไอ้นี่ไม่เข็ดเนาะพอกันทีเลยไม่อยากจะจับหรอกกลัวจะยุ่ยติดมือสิ
เออกูเองแหละเนี่ยกูเองแหละ
นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวสิงห์ไพรจะไปข้างนอกก็ได้ครับถ้าอยู่ที่นี่แล้วมันวุ่นวาย
ไปลูกไปพี่เอาฟืนที่แต่ได้ไปขายแล้วก็แม่นะลูก
อ๋อ แม่
รีบไปเถอะ
นะ
แม่สิง
ไม่ต้องไปอยู่บ้าน
แม่เอ๋ยแม่ครับ
ไม่ต้อง
เอ๋ยลูกกราบลา
พี่
เดินทางมุ่งหน้า สู่ยังพระองค์ไพร เดินทางมุ่งหน้า สู่ยัง พระองค์ไพร
เดี๋ยวฉันจะแต่งตัวสวยๆรอพี่นะ
เฮ้ย อะไรของพวกมึงกันวะเอาพูดไปเมื่อกี้นี้
เสร็จธุระจะกลับมา อย่าห่วงใย เพื่อนเอ๋ยเพื่อนช
จ้า
รีบไปเถิดเอ่
ได้จ้า
ย เพื่อนเอ่ยเพื่อนชาย
ไปเว้ย
รีบไปเถิดเอ่ย
รีบไปเถอะ
โชคดีรีบกลับนะ
สำหรับน้องที่อยู่ใกล้ๆนั่นครับใครจะไปก็พยายามขยับออกมานิดครับ
รีบกลับนะพี่ ไปเลยไปทำงานบ้านเดี๋ยวนี้เลย ไม่ใช่มึงด้วยอะไร